Like
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เราอยู่กันที่ชั่วโมงที่สองนะคะสี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีด้วยความยินดีค่ะมีคุณผู้ฟังบอกว่าตอนที่พี่อ้อมเปิดตอนท้ายชั่วโมงที่แล้วอะนะคะแน่นอนเราก็เปิดเอ่อ Irreplaceable นะมีก็บอกว่ากรี๊ดลั่นรถเลยหนูชอบเพลงนี้มากอ่าหักพวงมาลัยไปทางไหนก่อนอ่ะเวลาเวลาเราได้ยินอะไรที่เรากรี๊ดมากเหลือเกินดีใจเหลือเกินเนี่ยบางทีสิ่งที่ต้องควบคุมคืออารมณ์คุณผู้ฟังเพราะว่าบางทีจังหวะที่เราคุณผู้ฟังลองนึกดิ กรี๊ดแล้วตาเราหลับแบบข้างหน้ามองไม่เห็นเลยนะแป๊บเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะที่อยากจะบอก เวลาคนที่ขับรถอ่ะเคยไหมอ่ะขับขับอยู่แล้วอยากจามอ่ะ แล้วแบบบางทีมันจามอ่ะตามันจะปิดมีใครจามแล้วตาไม่ปิดไหมอ้านตาปิดไหมเวลาจามอ่ะ ฮัดชิวตามันจะปิดกระพริบนิดนึงถูกปะแล้วถ้าเกิดว่ามันขับรถอยู่มันก็จะจ่อมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ยินเพลงที่คุณชอบแล้วมันทำให้การขับรถของคุณมีความสุขขึ้น ด้วยความยินดีเลยนะคะคุณฟังพวกเราอยู่ที่ อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวแล้วเมื่อกี้นี้ก็อ่ะใครที่อยากได้ยิน Blackpink ก็สะสมเงินกันไว้ตอนนี้เลยเตรียมตัวกดนะคะบัตรว่าจะได้มา World Tour กันไปนะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับ มองจากดาวอังคารก็รู้อันดับที่สิบแปดนะคะแล้วมาต่อกันที่ร่มสีเทาวันนี้อาจจะต้องกางร่มนิดนึงไม่ได้กางกันฝนแต่กางกันแดดเพราะยังไงซะ แดดแบบนี้ ยู วี แน่นอนค่ะคุณผู้ฟังเราต้องกางกันแดดพร้อมกับการกางร่มเพราะว่ากันแดดรวมไปถึง ทายาเขาเรียกว่าครีมกันแดดด้วยนะคะมิฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหน้าเราจะมีฝ้าฝ้าผื่นอะไรทั้งนั้นมันก็ต้องดูแลตัวเองไปก็เลยเปิดร่มสีเทารับแดดกันไปนะคะแล้วก็ต่อกันที่ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอสำหรับใครที่อยากฟังบิลกินเพลงนี้นะคะจัดไป ทุกวันพรุ่งนี้ทิลลี่เบิร์ดปามี่ค่ะ ต่อกันที่เกินต้านแล้วปิดท้ายที่ Blackpink นะคะสี่โมงกว่าๆต้องบอกว่าเมื่อวานเนี้ยข้อความของคุณผู้ฟังเนี่ยอ้อมอาจจะแบบเรียกได้ว่า ถ้าใครส่งมาเฉพาะตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็จะมีข้อความถึงผีเบิร์ดนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเต็มไปหมดเลยก็เลยเนี่ยจำได้ว่าตัวเองอ่ะติดอยู่คำตอบหนึ่งที่ยังไม่ได้ให้คุณผู้ฟังซึ่งอ้อมอยากจะเชิญชวนคนอื่นช่วยคิดให้หน่อยได้ไหม พี่อ้อมครับขอวิธีรับมือมนุษย์ป้าในที่ทำงานหน่อยครับ แนวแนวปากร้ายปากไวปากแรง เราจะต้องรับมือยังไงอ่ะเวลาเราเจอคนปากร้ายปากไวปากแรง มันมองได้หลายแบบเหมือนกันนะคุณผู้ฟัง อธิบายยาวกว่านี้อีกนิดได้ไหมล่ะคุณผู้ฟังก็ชื่อคล้ายอ้อมด้วยนะ เอ โอ เอ็ม อืม เจอคนปากไวปากแรงปากร้าย มันต้องถามว่าแล้วใจเขาดีไหม หรือเปล่า สำหรับอ้อมนะถ้าถามว่าวันนี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนปากไวปากแรงปากร้ายเนี่ย <laughs> อ้อมก็สบายมากเหมือนกัน แต่ถามว่า ทำแบบนั้นแล้วได้อะไรนอกจากชนะกันชั่วขณะจิตเองว่า เอิ่มเอาดิไล่มาไล่กลับทำไมต้องยอมวะมันก็ได้อะมันก็ได้มันมันก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรามีวิธีอื่นอีกไหมถ้าเราคิดหาความสนุกให้กับตัวเองที่ เราจะทำยังไงให้เหตุการณ์นี้ไม่ทำให้เราทุกข์ใจอะ เปลี่ยน สมมติโจทย์แต่มันก็ขึ้นอยู่กับโจทย์นะคุณผู้ฟังอยากชนะเขา หรืออยากให้ตัวเองมีความสุขในแบบ ไม่ได้เรื่องของชนะหรือแพ้แต่อยู่อย่างเบาใจ มันต้องถามตัวเองว่าต้องการอะไรด้วยนะ ถ้าจะเอาชนะเนี่ย แหมเราก็ต้องมันชนะแบบไหนอีกชนะแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันเหรอหรือชนะแบบ การไม่ตอบโต้และใจไม่เป็นทุกข์เรียกว่าชนะ ดีไซน์มา แล้วเดี๋ยวจะได้ตอบอ่ะถูกป่ะพี่อันมันมันมีหลายแบบมาก คือไอ้เรียก เอาว่าไอ้พวกแรงชนกันน่ะจริงๆทำไม่ยากเลยนะคะ เวลาแม่ดุลูกลูกบางคนก็เถียงแม่ถูกป่ะก็แรงชนกันน่ะ พี่น้องทะเลาะกันเพื่อนร่วมงานทะเลาะกัน ก็แข่งแรงใส่กันอ่ะมันมันก็ได้อะถ้าจะเอาแค่แรงชนแล้วคิดว่าแรงชนแรงแล้วใครแรงกว่าคนนั้นชนะอะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ่ะ เป้าหมายเป้าประสงค์เอาอะไร ลองถามคุณผู้ฟังคนอื่นลองตอบมาด้วยก็ได้นะคะเอามามันก็ดีแชร์แชร์กันฝึก ช่วยอ้อมคิดหน่อยอ้อมคิดไม่ออก
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
เต็มที่ศุกร์นี้นะคะก็เป็นอีกศุกร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าคงมีความคึกคักกันเกิดขึ้นเลยค่ะสำหรับด้อมของอิงฟ้าชาลอตอิงลอตอ่ะมาเต็มๆไปสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มชั่วโมงครึ่งจะพอไหมเนี่ยคงจะต้องติดตามกับสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย at ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan นะคะอย่าลืมค่ะศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามคุณโทรเข้ามาได้แล้วเราจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราก็คงจะได้รู้กันนะว่าวันนั้น Twitter จะใส่แฮชแท็กอะไรแต่ที่แน่ๆจะได้เจอกับอิงลอต
E F M Fandom Live.
คืนนี้มีคลุมโปงกันแน่ๆค่ะหมอบีมาสองทุ่มถึงสี่ทุ่มลองติดตามดูกันนะคะคืนนี้เขาจะเอาอะไรมาเล่าให้เราฟังและทักอะไรเราหรือเปล่ากับเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคพร้อมซ่าสดชื่นไม่มีแอลกอฮอล์พร้อมเดินทางในทุกวันเมื่อจังหวะดีชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรพญานาค พร้อม ซ่า สดชื่น ไม่มีแอลกอฮอล์พร้อมเดินทางในทุกวัน และ B Innotech S S F B Innotech R M F B S I P S S F B S I P R M F Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ